ไอ้เหี้ยมีคนตาย <laughs> ดีแล้วที่ไม่ใช่กูเลย ต่อสู้ระยะประชิดเยอะที่สุดนะครับ โอ้โหแต่ละตัวครับบรรจงฮิวครับบรรจงฮิว นะครับ นี่นะโอ้โห ตายพวกเรา
ตัวมัน อยู่แล้ว
โอ้แล้วมืดอีกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยไอ้เหี้ยมืดอีกแล้ว
เหนื่อยแล้วอ่ะ
โคตรมืดโคตรมืดเลยเนี่ย
มัน เออ โอ้ยเหนื่อย
มืดจริงตรงเนี้ย
โอ้ยมองไม่เห็นอ่ะ
สว่างแล้วสว่างแล้ว
แล้ว กูโอ้โหเต็มหอกเลย เจอละโอ้ยโอ้ย เจอลงน้ำเจอลงน้ำ
แล้วด่านนี้ก็ไม่ค่อยจะเคยได้เล่นนะ
โอ้ย
ไข่เขาฟันกูเนี่ย
โอ้ยข้างหลัง โอ้ย กันไปกันไป
แฟนคลับกูเต็มเลย
ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโดนมีคนโดน ไม่มีใครช่วยเลยโอ้โหดูดิ
มาครับขึ้นมาครับขึ้นมา
มาดิ
มีที่ติดตามทางเข้ามา
มาดิถ้าคิดว่าเอากูลงก็ขึ้นมาน้อง ไอ้เหี้ย กูไปผิดทางเมื่อกี้นี้ <laughs>
ใช่
ไม่ค่อยได้เล่นด้วยด่านนี้เลยไม่รู้ อ๋อด่านสะพานแน่เลย ด่านสะพานโอเครู้แล้วแต่ด่านนี้ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยกูมาถูกปะเนี่ย
Shoot that car.
ดูสปีดสปีด เฮ้ย โอ้ shit โอ้โหบอทนี่ไม่ได้ช่วยเฮียกูเลยขอบคุณมาก เฮ้ยอะไรนายสัตว์ใครเขา ออกไป โอ้โหเนี่ยชอบเลยเนี่ย หายไปเนิ่นนานกับโมโลทอฟ
Let's find another way. This suit's flammable.
โอ้ยเฮียละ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  แล้วกูขึ้นยังไงทีนี้นะฮะ
เราไปต่อไปต่อ เรียนไปต่อเดี๋ยวไปเยอะ
โอ้ยโอ้ย เชด
นี่ ทำเด็ก
กูอยู่ไหนครับเนี่ย ระวังตกเด้อ
ลงผาครับพี่
ไป Charger Charger
เอ้า
โอ้โห
มาจากไหน
<laughs> โอ้โห โอ้ยเจ็ด
เอ้า
กูเดินตกตึก
มา
โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วนี่ทางนี้ลงมาทางนี้
ไม่อยู่ตรงนี้อะนะ
ลงได้ไหม
ไม่ชน ลงเออ
ลงได้ไหมเนี่ยตรงนี้
เอาไปแล้วน่ะ ลงไงลงไง ไม่ เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
ไป
โอ้โห Molotov พอจะให้ก็ให้ซะเยอะใช่ไหมพอไม่มีมันก็ไม่ให้กูเลย
ให้หน่อยไหม
เสียงจ็อกกี้จากไหนวะ โอ้โห นี่ไงกูเจอต้นตอแล้ว โอ้โห โอ้โหนะฮะ
เดินน้ำตูดู
เดี๋ยวจับตู้อยู่
ระวังข้ามน้ำไป
หิวแป๊บนึง หิวตัวเองก่อนไหมเนี่ยเราอะหิวตัวเองก่อนไหม
น้ำไหม ไม่ดู
สภาพแต่ละคนนี่เอ้ยไม่ไหวเลยโอ้โหแล้วดูบอทถ้าเลือดแม่งเต็มเลยไอ้สัส บอทมันควรจะเลือดน้อยกว่ากูไม่ใช่เหรอวะ ฮัลโหล Spitter อีกอะ
เฮ้ยเขาเชียร์แป้งมาจากไหนกันเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ครับ
กูติดอะไรเนี่ย เฮ้ย
แล้วเราก็สุดอยู่ไหนไม่อยู่ร้อย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว ยิงโดนรถเฉยเลย safe house อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจ เฮ้ยมีคนโดน
คือถ้ายิงรถแบบ ยิงรถมันจะนั่น
ใครเขาเฮ้ยใครเขายิงกูเนี่ยต่อยอะไรกูเนี่ย ออกไปออกไป
ไม่ยิงหรอก
เฮ้ย safe house safe house ครับทุกคน safe house ครับ
ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตาย
ไม่ตายไอตัวที่มันตายยากไง ใส่ชุดเกราะไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใกล้ผ่านแล้วนะทุกคน โหเฮียกูนึกว่าด่านนี้จะแป๊บเดียวแม่งโคตรยาวเลยแต่ด่านเนี้ย
ต้องตายรอบหนึ่งอ่ะ
ใช่
แล้วนั่นไม่ได้โอ้
ยังมีเนี่ยเธอไม่ได้ใช้เลยเธอไม่ได้เธอมีเรื่อยเธอไม่ใช้เลยอ่ะ
ธรรมดาน้อง
ตายอยู่
ไม่เป็นไรตอนรอบที่แล้ว
เลื่อยโอ้โหนี่ชอบเลยเนี่ยโอ้โห ดาบคาตานะครับคุณผู้ชม แล้วไม่มีใครฮิวเลยกูฮิวแล้วนะ
มาแล้ว
แล้ว ใช่ไหม
ใช้ฮิว
ด่านไหนแล้ว
ให้เป็นประโยชน์
โอ้เราแค่เกิดทำที่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ย
ฮิวก็ได้นะ เอาให้เลือดมันเต็ม
นิวล็อกมากครับตอนนี้
มีดาบซามูไรได้ไหม ลงวัดเรียวจินุเคโอเคไหม เกนจิ แล้วกูมีคาตานะไง
เรียกไปตบเนี่ย
คาตานะคาตานะมาดิ คาตานะรู้จักบ่คาตานะคาตานะมาดิน้องคาตานะ
โอ้ มามาไปถึงดีครับคุณ
เฮ้ยผี มาดิน้องมา กูมาถูกทางไหมผิดทางเหี้ยต้องไปทางนู้น <laughs> โอ้โห อ๋อเนี่ยข้างในนี่ไง
ไม่ถึงตายเลยอ่ะ โอ้โห
หมาหมาดาหน้า
ใน ถือเลยแล้วก็
ดาหน้ากันเข้ามาดาหน้ากันเข้ามาดาหน้ากันเข้ามา
ไม่ถือเลยก็มีเรื่อยมาให้
ปืนอะไรเนี่ย
ทำอะไร ต้องกดเลยไหม
หืม
กดเลยไหม
กดเลยก็ได้นะจริงอะ Anyone hear me ตัวกดแห่งโอ้ย
เดี๋ยวเรื่องใหม่
นะ
มียาอยู่ข้างบนนะ ยาอะดรีนาลีนเนี่ย เก็บไว้ก็ดีเอ้ยมีเลื่อยแน่ต้ามีเลื่อยสำรองแน่ <laughs> มีเลื่อยใหม่เอาไหม
เอามาแล้ว ใน
<laughs> เลื่อยใหม่ มีเลื่อยใหม่ด้วย อ๋อมันต้องกดอีกรอบหรือเปล่า
เอา
อ้าวมันไม่ได้ กดแล้วมีผีมาเลย
ไม่เหรอ
จำผิด เฮ้ยมีดาบคาตานะด้วยครับตรงนี้โอ้โห
ใช่
เนี่ยดาบคาตานะเนี่ยใช่ไหมเลยอาวุธเลยไปชิดเนี่ย คุยจากไหนวะ จากไหนวะน้อง
เพื่อน
ไข่เขากรีดอะไรเมื่อกี้
เดินตรงแบบเรียก
สปิดสปิด แล้วกูเป็นเกนจิครับตอนนี้เกนจิเข้าสิง โอ้ชิตเออ เกนจิเข้าสิงไง โอ้ยเฮีย กูเห็น hunter กระโดดเมื่อกี้นะแป๊บๆ มาดิน้องมาดิ ก็มาดิครับ กูวิ่งฝ่าเลยครับจังหวะนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้โหโอ้โหนี่ฮะเต็มไปหมดเลยฮะ
มามาเปิดทางให้เปิดทางให้
เปิดทาง มาดิครับ มึงก็มามึงก็มามึงก็มา
ค่อยค่อยค่อยค่ะ
มึงก็มามึงก็มา ไอ้เหี้ยแล้วใครเขายิงกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหเยอะจังวะไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ชิบหายปาระเบิดได้ไหมหนูปาระเบิดได้ไหม
เออ
เออ ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย โอ๊ย ไอ้เหี้ยใครเขาทุ่มกูเนี่ย
ไป เอ้าคนคู่เหรอ
โอ้กูติด โดนคู่มันนี่ไง กูไปแล้วจังหวะนี้เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
ไม่หายไปแล้ว ไม่มีตัวนึงมีตัวย้อนอ่ะ
โอ้ยเหี้ยไอ้แทง นี่ปาไฟไปแล้ว ดีนะเก็บไฟไว้เนี่ย แป๊บเดียวก็ตายแล้วตัวเนี้ย
มีสองตัวเลยเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียว เอ้ยเอ้ยทำไมโดนทำไมโดนตายแล้วตายแล้ว แล้วกูหิวเลยโอ้โหไม่ไหวแล้วอ๋อจะตายหิวก่อนไหม
นิดเดียว
เฮ้ยโอ้โหมีคนโดนจ็อกกี้ครับข้างหลัง โอ้โหไอ้เหี้ย โคตรเยอะเลยข้างหน้า มาเป็นกลุ่มแล้ว เออเนี่ยเลื่อยมีประโยชน์นี้แหละ เลื่อยมันโคตรมีประโยชน์ โอเคนี่แหละ
ไปหมดแล้วว่ะ
ผมไม่มีที่เติมกระสุนเลยวะ โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไม่เอาพวก
มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวจบ ไม่หมดแล้วนะเล่นได้หมดแล้วนะเล่นหมดแล้วนะ
เฮ้ยอะไรนะ ไปเยอะละเรื่อยโอ๊ยเติมกระสุนเติมกระสุนครับตรงนี้ครับ
ไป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 
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเต็มไปหมดเลยนะ เหี้ยเต็มไปหมดเลยนะออกไป เนี่ยไม่มีเลื่อยแล้วไงกูมีดาบไอ้สัตว์ กูมีดาบเนี่ยกูมีดาบกูมีดาบน้องกูมีดาบ
นี่
ทางไหนวะไหนเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ safe house ไอ้เหี้ย safe house อยู่โคตรไกลอะ เฮ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เดียว
ไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย
ไม่ยังไงไม่ไง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนโดนมีคนโดน <laughs> มีคนโดน มึงไงวะมึงไงวะ ไงวะ โอ้โหเหี้ย โอ้ my god ไปนู่นโอ้โห เหลือจะเชื่อเลยวะ มึงจะเยอะอะไรขนาดนี้วะ กูนี่เฮียอะไรโอ้ shit อ๋อ กูตายแน่ๆเออ เออ อะจ็อกกี้ มึงจะเยอะอะไรขนาดนี้จ็อกกี้
เอาไปข้างบนปะ
โอ้โหแล้วพวกเราดูสภาพพวกเราเนี่ยแต่ละคน
ไม่
โอ้สภาพพวกเราสองคนเนี่ย มาดิวะมาดิวะมาดิวะ
โอ้ยโอ้ย
safe house อยู่ไหนเนี่ย
ข้างบนข้างบน
บนไหนวะ
ไม่เซฟท้ายเลยที่ร้านท้ายด้วย
ใช่เหรอ
โอ้ยอยู่ข้างบนเห็นไหมโอ้ยโดนดึงตูด
เฮ้ยเฮ้ยมีคนโดนดึงเออ ชิบหายแล้วไงโอ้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  shit โอ้ shit โอ้มันวิ่งตามกูแล้ว
ขึ้นมาเจ๊
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันวิ่งตามกูแล้ว มันตามกูแล้วทุกคนมันตามกูแล้ว กูไปแล้วครับจังหวะนี้กูไม่สนใครแล้วไปแล้วพวกเราเราสองคนไปแล้ว ปล่อยแม่งตายไอ้เหี้ยไอ้สัส เนี่ย ไอ้สัส
เฮ้ยเราต้องรอ มันปี
เฮ้ย มันมีคนลอยอยู่หนึ่งคนเมื่อกี้ โอ้ยกูเกือบตายไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้โหเลือด กูรอดมาได้ยังไงเนี่ย
ตายก่อนเลยเนี่ยเพื่อนเกมรับไม่ไหวแล้วจะได้ต่อ
กูรอดมาได้